ยังสงสัย ไอ้สี่คนนั้นมันเป็นพม่าจริงหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ใช่ ดูท่าทางมันน่าสงสัยยังไงพี่กลแต่เราก็หาเรื่องให้ ในเมื่อสิงหานามาหาลูกเรา
ข้าสงสัยมานาน นั่งจับตามอง บุคคลที่เข้ามาภายในเมืองหลวงดูยังไงมันก็ไม่ใช่ชาวพม่าแน่ๆเพราะฉะนั้นคนที่จะรู้เรื่อง ท่านราชครูสุภเย
ราชโอรส มีงาน มาทำไมพระเจ้าค่ะ
ข้ามีเรื่องสำคัญอยากจะถามท่าน ข้าไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ว่าไอ้หนุ่มทั้งสี่คนนั้นเป็นชาวพม่าเหมือนกับข้า ข้าดูแววตาท่านข้าก็รู้ ข้าจะให้โอกาสท่าน บอกมาตามตรง ว่าพวกมันเป็นใครกัน
พระองค์ หม่อมฉันขอบอกพระองค์ตามตรงหม่อมฉันไม่รู้พระเจ้าค่ะ
ไม่รู้เหรอวะ
พระองค์แปลกไป พระองค์ไม่เหมือนเดิม
ไอ้ราชครูผู้ใหญ่ เคยมีใจ เขารบ เห็นทีจะต้อง เลิกคบ กูไม่ อยากพบ เห็นหน้า ทั้งลา เอื้อม มาทำให้เสื่อม ศรัทธา นี่กูให้โอกาสมึงดีๆ
พระองค์เป็นลูกศิษย์ของฉันนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย กูไม่นับมึงแล้ว
ไม่นึกเลยลูกศิษย์ จะมีความคิด เปลี่ยนไป มาทำตัว ยิ่งใหญ่ มานับนิสัย เก่งกา มาดูหมิ่น สิ้นเยื่อใย ทั้งที่เคยให้ วิชา
โอกาสสุดท้ายบอกกูว่า
หม่อมฉันไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมได้
ว่า
ว่าอย่างไรต้นเรื่อง
ท่านราชครูไม่เกี่ยว ไม่ต้องฆ่าแล้ว
หมายความว่าอย่างไร
ข้าพเจ้าทั้งสี่
ไม่ใช่คนพม่า ข้าพเจ้าเป็นคนหงสาวดี
อูกะไว้แล้วไม่มีผิดในเมื่อพวกมึงไม่ใช่ชาวพม่า อยู่เงียบๆทหาร จับตัวพวกมันทั้งสี่คน ขึ้นเฝ้า เสด็จพ่อของกู ไป
พระองค์จะทำอย่างนั้นไม่ได้เลย
ทำไมกูจะทำไม่ได้ ไปให้หมด เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันแน่ ข้าจะไปสืบความจริงต่อถ้าหากว่าเรื่องที่ไอ้สามคนนั้นพูดเป็นความจริงแล้วก็ เท่ากับท่าน ทักศึกเข้าแผ่นดิน ข้าจะกลับมาเอาชีวิตท่าน
มีสิงหนรธาคนเดียวที่จะช่วยเราได้
นรธา
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าเองเหรอ
ขอเดชะพระองค์ท่าน แล้ว เหตุไหนยังไงเล่าองค์ราชบุตร มาที่นี่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าแต่กับพี่ข้า ยามเกิดศึกสงคราม บัดนี้ ยังตามหาพี่ข้า นารบดีไม่เจอ พอรู้ข่าวข่าวพี่ข้าไหม
ขอเดชะพระราชบุตร ไม่ต้องตามไหนไกล พี่ชายของพระองค์ท่าน อยู่กับเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ เอาอย่างนี้พระเจ้าค่ะ หากแม้ว่า องค์ราชบุตร อยากไปเจอองค์นรบดี ไปพระเจ้าค่ะไปกับเกล้ากระหม่อม
น้อยนรธา เอ๋ยอย่าช้าเพียง แต่เอ๋ย นำใจ ช่างดี เออ โอระนาเอ๋ย ข้าดีใจนะ ได้เจอพี่ข้าขอบใจท่านมากท่านนรธา พี่น้องแต่สงคราม เอ๋ย ย้ำใจ แต่เอ๋ย เบิร์ดเดย์ดีกว่าใครเอ๋ย ทูลไทยใครยินยอม ของใคร ตอนนี้ข้า ยังมีความหวัง ได้เจอพี่ข้าองค์นารวดี ขอบใจมากนรธาสหายข้า
ถ้าหากเป็นเช่นนั้นเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะกระหม่อมจะนำทางไป